ใครที่สนใจ coin ในเกม FC นี่เลยครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม ส่งจริงส่งไวโคตรคุ้ม ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 26 และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up เดี๋ยวเราไปดู เอส บี ซี อ่า Evo Objective แล้วก็นักเตะนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทีม สอง ก็แน่นอน คอนเซปต์เดิมครับ Cornerstone นะครับ คอนเซปต์เดิมครับนะอ่ามีหังโกะไอ้เหี้ย มีหังโกะแปดสิบแปดห้าแปดห้าไอ้เหี้ย หังโกะไอ้เหี้ยหกฟุตสองว่าหังโกะ C B L B L M เท่าไหร่อ่ะสี่ quest เลยเหรอแปดเอ็ดแปดสามใช้ Team of the Week ด้วย ใช้ Team of the Week สองใบอ่ะแล้วทำไมถึงมาแพงล่ะ <laughs> ทำไมต้องมาแพงอ่ะ มีอะไรให้แพงก่อน บอกดิไอ้เฮีย หังโก้ไอ้เหี้ยมันเก่งไงอ๋อเหรอมันเก่งเหรอ รอ อ๋อเหรอมันเก่งเหรอ ไอ้เหี้ย เหรอวะ อ๋อเหรอมันเก่งเหรอ ไอ้เหี้ยน้องๆคานาวาโร่เลยเหรอ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ เมตาด้วยเหรอไอ้เหี้ยหังโกะ ไอ้เหี้ย จริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยแม่งเก่งตัวละพัน อาจจะเก่งแล้วไม่นิยมอะไรทำนองนี้หรือเปล่า กูก็ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นตัวแบบไอ้เหี้ยแบบมึงแบบเหี้ย กูก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่เคยเล่นครับผมพูดตรงๆนี่แต่ถามมุมมองผมนะ ผมว่า <laughs> ผม ผมว่ายากเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ย ผมว่ามันมันมีตัวแบบที่เรานิยมแล้วก็เก่งกว่าเนี้ยไอ้เหี้ยคูเด้อาราโคอะไรอย่างเงี้ยเนาะไอ้เหี้ยมิลิเตาลาลิก้ามีเยอะลูดิเกอร์อะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นเก่งแน่ครับเอ่อมี Cornerstone สามครับได้ mega pack นะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอเคอีโวดิ ไปดูอีโวต่อครับ ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าโคตรดังเลยไอ้เหี้ย อีโววันนี้ เออ เมียนนี้ครับ The Eight King of Rome ไอ้เหี้ย แปดกษัตริย์แห่งกรุงโรมไอ้เหี้ยวิได้ได้วอลเล่ แปดสิบหกเลยว่ะโคตรดีใจเลยเหี้ยได้วอลเล่ตั้งแปดสิบหกไอสัตว์ ไอ้เหี้ยได้ weak foot ไม่เกินสามได้ vision แปดสิบหก เอ๊ะ เป็นทีม finishing แปดสิบหกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเพิ่มดีอยู่นะเนี่ย Reaction แปดสิบสาม Sprint Speed แปดสิบสาม สมมุติถ้าเราอยากได้แค่ พวก vision พวก passing เฮ้ยมันเพิ่มเยอะอยู่นะเว้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย แปดสามไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรตติ้งแปดสิบสามมันเพิ่มเยอะอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ยพวก passing อะครับ อืม ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าโคตรดังเลยว่ะ เอ้ย อีโว มันดูดูดูเท่าไหร่วะเท่าไหร่นะ สองหมื่นเนาะสองหมื่นเหมือนจะพอรับได้อยู่ว่า เอส ที เพิ่ม reaction แปดสามสำหรับพวกแบบกองหน้าแบบสายจ่ายบอลไม่ค่อยดีอะครับ ไอ้เหี้ยแต่ความเร็วไม่เกินแปดสิบห้าว่ะ ไอ้เหี้ย ผมขออภัยสำหรับเสียงฟ้าร้องด้วยนะกูจะรอดไหมเนี่ย มันจะหลุดกันไหม ไอ้เหี้ยแต่ความเร็วไม่เกินแปดสิบห้าก็หายากเหมือนกันครับไอ้เหี้ยกองหน้าเก่งๆไอ้เหี้ยเอาผมปัดตกแล้วกันเหี้ยกากครับ ไอ้เหี้ย เหี้ย แล้วก็มีอันนี้ ซี เอ เอ็ม Upgrade ครับได้คลาสสิกสิบบวกเฉยๆไม่มีเหี้ยอะไรครับ รีวาดไอ้เหี้ยโอเค Objective มีอะไรไหม อ๋อมีเทรโจไอ้เหี้ย มีเทรโจครับ เทรโจก็ไหนดูดิไอ้เหี้ย เทรโจวิ่งเจ็ดแปดเอากูปิดเลยแล้วกันเสียเวลาชีวิตครับ โอเคมีเท่านี้แหละไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวไล่ไปเลยแล้วกันนะทีละตัวครับนะ เอ่อ มีแปดสามสองตัว มีคาเรสจิ๋วไอ้เหี้ย คาเรสจิ๋วสี่สี่ครับ ยิงบอลก็โอเคนะเฮ้ย vision เก้าสิบเลยเหรอ short pass แปดเจ็ดไอ้เหี้ยจ่ายบอลดีแต่ความคล่องตัวไม่ดีความเร็วไม่มีครับ ไอ้เหี้ยเป็น ซี เอ็ม สายจ่ายบอล คาเรสจิ๋ว แล้วก็อีกตัวก็เป็น โกเมสครับไอ้เหี้ยโกเมสก็ box to box ลาบิโอเก่งกว่าครับไอ้เหี้ยปิดไป เสียเวลาชีวิต ถัดมาแปดสิบสี่มีอากิริชูครับอากิริชู ซี เอ็ม weak foot สามยิงกากแต่จ่ายดีอยู่นะอากิริชูไอ้เหี้ย แต่ก็ทั่วไปครับก็ทั่วไปเหี้ย ถัดมามี เอ่อ อยู่ไหนวะ มีกินเถอะกินเถอะไอ้เหี้ย กินเถอะความความเร็วแปดสิบแปดครับกินเถอะ physical ดีด้วยนะ defense พอได้ครับก็เป็นแบ็คก็พอได้นะกุนเถอะสวัสดีครับกิโรส กุนเถอะ ถัดมามีหลีมีหลีกุยลี่หลีกุยลี่สามสามแบ็คขวาวิ่งแปดหกแบ็คหญิงปิดไป ถัดมาแปดสิบห้าครับมีทูรามไอ้เหี้ย มีทูรามสามสาม ไอ้เหี้ย stat แปดสิบขึ้นหมดกุลิตแก๊งครับไอ้เหี้ย end game ว่ะ กุลิตแก๊งไอ้เหี้ยมีสาม playstyle เนี่ย ไอ้เหี้ย relentless เงินบังบอลเงิน ping pass เงินนี้ end game ครับ end game ไอ้เหี้ย ถัดมามี เอ่อ เถอแรนครับเถอแรนแฟนแมนยูไอ้เหี้ยเถอแรน ยิงโอเคอยู่นะแต่ไม่ค่อยเร็วครับมีลาปิดเงินกับยิงเรียดเงินนี้เถอแรน ถัดมามี มีสติลเลอร์ครับมีสติลเลอร์สามสามเนี่ย สาย dribbling passing แต่สามสามน่าจะไม่ค่อย work ว่ะสติลเลอร์ครับ แล้วก็มีปิกฟอร์ดไอ้เหี้ย จี เค เทพปิกฟอร์ดครับไอ้เหี้ยไอ้ปิกฟอร์ด จี เค ตัวเทพแห่งวัตถุดิบดีครับวัตถุดิบดี ทำไมตัวมันน้อยอย่างวะเหี้ย เมื่อกี้มีเดอรูนอีกตัวหนึ่งครับ มาเทนเดอรูนนี้วิ่งเจ็ดสิบสี่ครับเป็นสาย ซี ดี เอ็ม นะ defense โคตรเยอะเลย physical เยอะครับเป็น ซี ดี เอ็ม เลยอะแบบ ซี ดี เอ็ม จ๋าๆครับเดอรูนนี้ ถัดมามีเจ้าเนเบสว่ะเจ้าเนเบสขอสามครับวิ่ง ตกใจหมด <laughs> วิ่งเจ็ดสิบเจ็ดยิงกากก็ ซี ดี เอ็ม จ๋าๆครับ ซี ดี เอ็ม สาย dribbling แล้วก็ defense ครับ ถัดมามีเบลเด้ครับเบลเด้เร็วจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยวิ่งเก้าสิบสี่ครับ def แปดสิบสาม physical เจ็ดสิบ จ่ายบอลโอเคด้วยนะเบลเด้ครับไอ้เหี้ย ถัดมามีออม ออบ้านเบ่งกล้ามไอ้เหี้ย ออบ้านเบ่งกล้ามไอ้เหี้ย เบ่งกล้ามแบบพี่เต้พระรามเจ็ดไอ้เหี้ยแต่วิ่งเจ็ดสิบสี่ปิดไปครับเสียเวลาชีวิตไอ้เหี้ย ออบ้าน ถัดมาแปดสิบเจ็ดเมื่อกี้มีอาโนนว่ะ อาโนนวิ่งแปดสิบสามแล้วนะเว้ยเฮ้ยเริ่มเก่งขึ้นแล้วครับอาโนนเนี่ย weak foot สี่ stamina เก้าสิบสี่ว่ะ ไอ้เหี้ยแบ็กสาย incisive ว่ะไอ้เหี้ยอาโนนครับไอ้เหี้ยมันเล่น ซี เอ็ม ได้หน่อยวะเก่งถ้าเล่น ซี เอ็ม ได้นี่เฟี้ยวเลยนะ ไอ้เหี้ยถ้าเล่น ซี เอ็ม ได้นี่เฟี้ยวเลยแล้วก็มีอเดเยมีนะครับอเดเยมีโคตรเร็วเลยว่ะสี่สี่เหี้ย วิ่งเก้าสิบเจ็ด quick step ทองลาปิดเงินโอ้โห ไอ้ finishing แปดสิบสาม ก็ไม่แย่นะหัวเดเยมีดูเก่งจัดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยอเดเยมีดูเก่งจัดเลยครับยืนหน้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้ว่ะยืนได้แต่ปีกโอ้โหถ้ายืน เอส ที ได้นี่โคตรแจ่มเลยครับอเดเยมี ถัดมาริตเติ้ลบังบอลทองครับ weak foot สี่ว่ะลิตเติ้ลบังบอลทองก็เป็นแบบ ซี ดี เอ็ม สาย dribbling passing เหมือนเดิมครับลิตเติ้ลพอได้อยู่นะ พอใช้ได้อยู่ครับ ถัดมามี น้องไบรท์ น้องไบรท์ปรบมือครับ วิ่ง เจ็ดสิบห้า ครับน้องไบรท์ไม่ค่อยเร็วนะ แต่ defense กับ physical นี่หนาจัดๆครับ แล้วก็ตัวเล็กด้วย ถัดมามีพี่โดครับ พี่โดชี้แก้มไหมเนี่ยพี่โดอยากจะร้องเพลงน่ารักไหมไม่รู้ วิ่ง แปดสิบสอง ยิงเลียดทองว่ะ เฮ้ยดีอยู่นะ playstyle ครับ ยิงเลียดทอง ดิกเตอร์เงิน เอเรียลเงิน ยิงโคตรคมพี่โดเฮียความคล่องตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พี่โดอะเนาะ ความลงความเร็วพี่โดเป็น walk out เลยครับไอ้เหี้ย แปดแปด น่าสนใจว่ะพี่โด และก็สุดท้ายครับไฮไลท์ครับ พรีเวียสศูนย์ศูนย์แปดสี่สี่ว่ะ ได้ incisive ทองครับ เอ่อ dribbling เก้าสิบ passing แปดสิบเก้า stat มันโดดมาจากตัวทองนิดเดียวเองนะ ไอ้เหี้ยฟอเรียนเวียส stat เพิ่มจากตัวทองนิดเดียวเองครับเว้ยสาย passing เหมือนเดิม passing ยิง อ๋อมีปีหน้าเหรอ กูข้ามปีหน้าไปเหรอวะ มีปีหน้าอีกตัวหนึ่งเหรอ นี่ครับ ปีหน้ายิงเรียดทองเหมือนกันว่ะ ปีหน้าสี่ห้าด้วยครับ สายยึกยือสาย dribbling มุดมุดมุดในกรอบแล้วก็ยิงครับ ก็อัพเหมือนอัพอัพ stat แบบ inform นะ ไม่ได้อัพเยอะครับ อัพนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆแบบ inform ปีหน้าครับไอ้เหี้ยสำหรับสายแบบ left stick dribbling ไอ้เหี้ยกำลังเป็นกระแสครับสาย left stick dribbling สำหรับปีหน้านะ โอเคนะผมว่าทีม สอง ดูดีกว่าทีมแรกนะสำหรับผมครับผมว่าทีม สอง ดูดีกว่าทีมแรก คือตัวมันไม่เยอะเท่าแต่ว่าตัวไฮไลท์มันเยอะอยู่นะพีโดเวทัสสึ เอ่อปีหน้าสามตัวไฮไลท์เดเยมี่เบลเด้เจาเดเบสนี่ก็ดีครับไอ้เหี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือแม่งทูรามแม่ง end game ไงไอ้เหี้ย